จะไม่มีการเห็นชุดนี้อยู่ในบ้านเลยต้องแอบ
อืม
ขอโทษนะ ไอ จี ที่แก้ผ้าแล้วผ้าคลุมนั่นคือลูกไม่ได้เห็น
ลูกไม่เคยรู้ว่าแม่มีไอจีฮัลโหล
แล้วต้อง
เจนก็เอามือถือใส่เข้าไปในนม
อืม
เห็นนม
เอ้า
คือชอบอะไรอย่างเงี้ยใส่กัน
จะอ้วกเราก็ แต่ด้วยแต่ด้วยความบทยาพี่หอยเราก็ต้อง
สะดุ้ง อืม พระเอกก่อนที่จะมากอด
บอกให้ไปแปรงฟัน
แปรงฟันก่อน
จนคุณอยากตายเลยเหรอ
ต้องจุดธูปเลยอะว่าอยากฆ่าตัวตายนะ
หอมกะหอยจ้า
วันนี้แขกรับเชิญคือพูดก็พูดไปหลอกเขามา
ทำไมเอ้าหลอกเขามาทำอะไรอ่ะ
นี่มาอัดรายการนี่อยู่หน้าบ้านเลยใกล้ๆ
อ๋อบ้านเขาอยู่แถวนี้เหรอ
บ้านอยู่แถวนี้แล้วเขาคิดว่าอ๋อสงสัยหอมอ่ะชวนให้มาออกรายการ
อ๋ออ๋อ
YouTube เพิ่งคุยเมื่อกี้
ไม่ ไม่ไม่ใช่
แล้วพอเดินมาถึงอุ้ยทำไมอีพี่หอมมันรายการใหญ่โตจังเลย
ไม่ใช่
คุณแม่ลูกหนึ่งที่ตอนนี้โอ้โหไปไหนมาไหนก็ถูกจับตามองนะคะเพราะว่าเซ็กซี่สุดแซ่บเจนนี่ นี่ไปไหนเขายังไม่ปล่อยคิวเลย
เอาเหรอปล่อยคิวตัวเองไง สวัสดีค่ะ
คิวว่าอยู่ใกล้บ้าน
อ่ะเต้นโชว์เต้นเออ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 
เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยถามจริงนะ
ไปหลอกมา
เขาเขาเข้าใจว่าเป็นรายการ YouTube
นี่ก่อนที่จะเข้ารายการถามว่านี่นี่รายการพี่หอมเหรอทำไมทำไม
เออ
production ใหญ่จัง
อ๋อ YouTube ไม่น่าจะขนาดนี้
ก็ไม่คิดว่าจะโดนหลอกจนจนวินาทีสุดท้าย
ครับบ้านอยู่
ก็นี่ไงอะไรบ้านอยู่ตรงนี้ไง
อยู่ข้างซอยเลยห้านาทีถึง
อ๋อเหรอฮะ
อยากทำงานแล้วมีเพื่อนอยู่ในรายการแค่นั้นแหละเหงา
ถือว่าเป็นรายการ YouTube แล้วกัน
ขี้เกียจเข้าไปหาบ้านเพื่อนที่บ้านไง
อืมก็เลยอามานั่ง
เออ
มานั่งนี่
คุยกันแล้วกัน
ได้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 
นี่เรามีวงล้อล้วงลับนะคะเราจะมี keyword ต่างๆเราจะให้คุณไปดู
ครับ
keyword ว่า keyword คำไหนที่คุณรู้สึกว่า
อ่า
อึดอัดใจที่จะตอบ
อันนี้ให้เล่นเกมเลยเหรอ
เล่นเลย
อืม
อึดอัดใจที่จะตอบให้เอาระเบิดไปวาง
อ่
ระเบิด
ระเบิดอยู่กับหอยอันไหนอึดอัดสุดเอาระเบิดไปแปะ
าเอาเลย อืมอ่าอันไหนดีอันไหนดีอึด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 
โอ๊ยอึดอึดอัดคนนี้มากเลยค่ะ
อึดอัดคนนี้อย่างนั้น
ติดเลย
ติดเลยอันนี้ติดเลย
ติดเลยติดหน้าผากเลย
นี่เบ๊ะเขาให้
อืมอ่ะพร้อมตบก็ได้
เดี๋ยว พร้อมตบนะฮะอ่า
ฉันจะโดดอะไรบ้างเนี่ยไม่เคย
คุณเจนนี่เรียนโทสุพรรณ
ไม่เคยบีบอะไรเลยอ่ะ
ผมไม่ค่อยนะไม่ค่อยเห็นคุณเจนนี่ออกรายการทอล์กบ่อยนะ
พี่หอยวันนี้เจนก็ไม่รู้ค่ะว่าจะมาทอล์กอะไร
เฮ้ย
จริงๆ
เออ
ถึงว่าไม่ถามเลยเลยอ่ะแต่ไหนๆมาแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ครับ จ้า
ช่วงวงล้อล้วงลับของเรานะคะสนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตราไวๆค่ะเป็นไงมีสปอน
ครับ
โอ้โห
เซอร์ด้วย
กำลังจะถามมีสปอนเซอร์
รายการใน YouTube หอมไม่มี
ไม่มีควักเงินออกเองหมด
ครับผม
นี่วันนี้ได้ค่าตัวใช่ไหม
เออ ได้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 เออเขาคุยไหมเขาคุยไหมว่าได้ค่าตัว
อ๋อโอเค ไม่มีนะ
เอออ่ะ
อ่ะ มา
หมุนเลย
อ่ะ
อันแรกเลยนะฮะ
ข้อแรก
จะเป็นเรื่องอะไรนะฮะ
พี่หอมนะอยากให้โดนพี่หอม
อ่า
บล็อกแม
บล็อกแม่ครับ
่ เออ keyword คำนี้คุณจะกล้าเล่าหรือไม่กล้า
กล้าเพราะว่าบอกทั้งแม่ก็คือคุณยายแล้วบอกทั้งลูกด้วย
มันคือยังไงฮะ
บล็อกใครบ้าง
ภาพที่เห็นตรงเนี้ย
อืม
ก็คือภาพที่สร้างใช่ป่ะ
อืม
แต่ภาพในความเป็นจริงเวลาโนล่าเจอเนี่ยก็คือคนใช้นะ
ครับ
อ๋อเหรอ
ห้ามนะห้ามเห็นเนื้อ
หมายถึงใส่ชุด
ลูกสาวจะไม่ให้แต่งชุดโป๊เลยเหรอ
จะไม่มีการเห็นชุดนี้อยู่ในบ้านเลยต้องแอบ
อืม
ขอโทษนะไอจีที่แก้ผ้าแล้วผ้าคลุมนั่นคือลูกไม่ได้เห็น
ลูกไม่เคยรู้ว่าแม่มีไอจี
วิ
เออ
เขาจะไม่รู้ว่าคุณแม่เล่นละครละครคืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่รู้เลยแล้วก็ไม่รู้ว่าคุณแม่เนี่ยเป็นดารา
อืม อ่า
อืม
เวลาแม่แต่งหน้าเสร็จโอเคสวยหนูรู้แต่ว่าแล้วคุณแม่ไปทำอะไรคะคือไปไลฟ์ไปทำงาน
อ่า
อืม
แล้วไลฟ์อะไรคะไลฟ์ในกล่องสี่เหลี่ยม
อ๋อกล่องสี่เหลี่ยมไม่บอกเขาด้วย
กล่องสี่เหลี่ยม
ไม่ไม่
ว่า
ไม่บอกว่าทีวีไม่
บอกด้วยว่าโทรศัพท์
เออ
ก็จะอยู่หม่ามีอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมค่ะเดี๋ยวหม่ามีกลับมา
อ๋อ
อ่า
คือมีอยู่ครั้งหนึ่ง
อ่า
ลองดู test ใส่แบบอะไรแบบแค่เอวลอยนิดเดียวเองนะ
อ่า
ร้องไห้ร้องแล้วก็เอามือเข้ามาปิดบอกหม่ามีใส่อย่างนี้ออกจากบ้านไม่ได้นะคะ บอกทำไมอะลูกมันเห็นพุงพุงแล้วหนูต้องจับนมหม่ามีเขาบึกไม่ได้เลย
โอ้เห็นพุงพุงด้วย
อ๋ อ
แต่เขาไม่เคยเห็นแม่ถ่ายคอนเทนต์เลยนะ
ก็นั่นน่ะสิก็นั่นน่ะสิ
ก็ถ้าเขาโตขึ้น
มาเม่ แล้วก็ช็อกช็อกเลยนะ
น่าจะเป็นลมคือ
ช็อก รู้ไหมลูกเขาว่าหมามีเขาถ่ายเนี่ยคนยังช็อกทั้งประเทศอยู่เลย
อืม
ลูกก็คือแค่เปิดนิดเดียวยังรับไม่ได้
คือ
แหม
เออคือคือ
แหม
<laughs> แล้วแล้วคือบอกลูกยังไงฮะหรือว่าเขาเป็นเองหรือว่ายังไงฮะ
เพราะเราเป็นคนที่แบบกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันตลอดเวลาเหมือนเป็นแฟนกันนะคะเจนกับโนล่านี่คือแบบไม่ได้เลยอ่ะ
อืม
skinship ตลอดเวลา
โอ้โหนอนคือนอนแก้ผ้าแล้วก็แบบต้อง skin skin แบบ
เอาเนื้อเนื้อสัมผัส
ใช่นี่คือของหนูแบบนมเนิมจับทุกอย่างคือของหนูหมดเลย
อืม
อืม
ใครจะมาโดนตัวแม่มาหอมหม่ามีนี่ไม่ได้เลย
อ
อ๋อเขาก็เลยืห่วง
เขา
ม
รู้สึกว่า
ก็เลยห่วงมาก
เอออันนี้เป็นของเขาอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วแล้วคุณอย่างเงี้ยลูกคุณคุณสอนไหมว่าแล้วแม่ทำงานอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยม
ไม่น่าสนใจ
ดูแม่เป็นดาราลูก
มีเช็คเราของเราคนละทางกัน
ดังมาก นี่เดี๋ยวแม่เปิดให้ดูนะตอนเด็กๆแม่เล่นละครเรื่องนี้เล่นหนังเรื่องนี้นะแล้วก็บอกว่าแม่เปลี่ยนได้ไหมอยากดูหอแต๋วแตก
เออ
จริงเหรอ
เปิดเปิดให้ดูเออลูกสาวคนโตทาร่าเออปกป้องไม่ค่อยรู้เรื่องคือเปิดให้ดูอ่ะหมาพูดได้นี่หมาพูดได้ไม่เอาอยากดูหอแต๋วแตก
เออเออ เป็นรสนิยมนะเป็นแล้วแต่คนชอบ
รสนิยม ชอบอีแพนเค้ก
เออเออ
เอออะไรอย่างเงี้ย เคยดูไหมเขาเคยดูแลเงาไหม
มามี ไม่มีเลยแล้วเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งเหมือนแบบวุบไปนิดนึงโอ้โหบอกแทบไม่ทันพี่หอม
เออเขายังรับไม่ได้กับอารมณ์แบบนี้
คือแบบ นิดนึงค่ะ
ไม่เข้าใจยังไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจเขาไม่เข้าใจ
อืม
ก็เดี๋ยวรอให้โตอีกหน่อยอธิบาย
ค่อยๆเป็นค่อยไปแล้วกันนะฮะ
ต่อไปเจนอยากหมุนไหมอยากลองหมุนเองไหม
มาครับ
ได้ค่ะ
ได้ฮะเชิญนะเชิญนะ
เออไปเออ
อย่าให้โดนพี่หอมนะนี่คืออะไรบอมคืออย่าบอกนะว่าตอบสองรอบ
<laughs> บอมคือ
บอมก็คือคำถามจากต้นหอม
อ้าวแล้วฉันติดบอมแล้วแปลว่าก็ยังโดนอีกเหรอ
เออ โดนฮะ
ติดไปอย่างนั้นแหละให้รู้ว่ากลัวอะไร
เออจัดไป
แก๊งแตก
แก๊งแตกอ่ะเชิญค่ะ
แก๊งแตกนะฮะ
แก๊งของเขา
เขาก็คือแก๊งนางมารใช่ไหมแก๊ง
แก๊ง
นางฟ้า
แก๊งคุณป้า
แก๊งนางฟ้า
ชื่อนี้นะแบบเอาจริงนะ
จริงๆแล้วมันมาจากอะไร
มันไม่ใช่เลย
มันไม่ใช่ใช่ไหม
มาจากไหนก็ไม่รู้พวกเราคือ
ครับ
สื่อสื่อตั้ง
คือแก๊งคุณป้า
ไม่แต่เขาก็คือผมเป็นนางฟ้าไงพอลล่านานาเจนนี่วุ้นเส้นอ่าต้นหอมมีไหม
มีใครบ้างอ่ะ อืม ไม่ต้อง
ป้าไหน ป้าไหน
นางฟ้าคือมาฟ้าฟ้าหมดเลยเออ
<laughs> ใครอย่าลืมบอก
คือเขาก็คือแก๊งสวยไง
เออ
ไม่ได้สวยเลยคุณป้ากันมากจริงๆ
สวย
คุณเคยทะเลาะกับเพื่อนจนแก๊งแตกจริงไหม
เคย
คือมันทะเลาะกันยังไงมันถึงแก๊งแตกอ่ะ
เดี๋ยวนะ
แรงไหมหรือเป็นเรื่องแรงไหมหรือว่าเรื่อง
เธอกับใครเธอกับใคร
วุ้นวุ้นวุ้น
อยู่กันเรื่องเดียว
อ่า
อ๋อเออว่ะจำได้ละ
อ่ะ
มันนานแล้วไง
อ่า
เออ
คือเหมือนกับ
ก็ตามข่าวที่เป็น
เออ
ตามข่าวตอนนั้นด้วยความที่เราก็แบบเฮ้ยทำไมเพื่อนแบบเพื่อนรักก็คิดว่าเขาจะรักเรา
ข่าว เพื่อนไปรู้ความลับมาแต่เพื่อนไม่ได้บอก
เออหรืออะไรอย่าง
อ๋
เพื่อนก็ไม่รู้จะจะบอก
นี้
อ
ยังไงก็อึดอัดอึดอัด
อึดอัดลำบากใจ
ไอ้นี่ดันไปรู้ก่อนก็เลย
เฮ้ย
อืม
มันก็เลยแตกก็
จบ
อ
โกรธ
อืม
ืม
พอนี้พอไป unfollow ก็เป็นข่าวใหญ่โตไง
ครับ
ใช่
อืม
แล้วก็ก็
หูโกรธเป็นปีเลย
unfollow เป็นอ่าระยะเวลา
เป็นปี
แล้วกลายเป็นแก๊งนางฟ้าแตกเลยสุดท้ายก็มาดีกันมานั่งเคลียร์กันไหม
แล้ว
ไม่
<laughs>
ฟอร์มฟอร์มจัด
ฟอร์มจัดด้วย
เชื่อ
แล้ววันนั้นน่ะ
รู้ตัวเองด้วยว่าฟอร์มจัดด้วยอ่ะ
ฟอร์มจัดคืออะไรก็ได้ห้ามเสียฟอร์ม
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวหน้าหัวเราะหน้าหัวเราะปั๊บคือหายโกรธเลยไงคือวันนั้นน่ะจำได้ว่างาน
อืม
งานแต่งงานของมากกี้
อืม
ที่เซ็นทารา
อืม
แล้วคนมันก็เยอะคือทั้งวงการยังไงอยู่ก็ต้องเจอ
อืม
ใครก็ได้บนโลกใบนี้ทั้งอดีตทั้งอนาคตอะไรเจอกันอยู่งานนี้
อืม อืม
อืม
แล้วอยู่เฉยๆคุณวุ้นก็เดินเข้ามาเจนก็ทำตัวไม่ถูกเพราะว่าหลบซ้ายหลบขวาไม่ได้แล้วไง
อืม
อืม
ยังไงดีว่า
<laughs>
นานากับเวก็ไหนๆก็ไหนๆ
เพื่อนเราอ่ะ
อ่า
เออ เวเลยพี่ชายเดินมาเฮ้ยอย่าเก๊กนะป่ะชนชนชน
อ่า
ชนแก้วเดียวมึนดีเลยค่ะ
อืมกินกิน <laughs> แก้วเดียวเองหมื่นซะแล้ว
มึนดีเลยยิ้มแตกทุกอย่างน้ำน้ำตาแตกน้ำหูน้ำตาไหลหมดเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นอืม
ดี
แต่ก็โอเคเพื่อนดีกันไงเพราะวุ้นก็นิสัยน่ารักอืม
คือ ความเป็นเพื่อนอะยังไงก็ตัดกันไม่ขาด
มีแต่ความปรารถนาดี
ครับ
อืมใช
ซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยยังไงก็ดีกัน
่ ใช่
ตอนนี้ก็ครบแก๊งแล้ว
อืม
คบแก๊ง
จริงไหมที่คุณอ่ะชอบแกล้งเพื่อนถึงขั้นถอนเกงในโชว์เพื่อน
อันนี้น้อยๆมากเลยเวลาพี่หอมโทรมาเป็นไง
อุบาทจะอ้วก
เออช่วยช่วยให้ผมได้เห็นภาพนั้นด้วยฮะ คืออะไรฮะ
พอพอเห็นต้นหอมวิดีโอแป๊บหนึ่งฮัลโหล
คือเวลา มันจะต้อง
เจนก็เอามือถือใส่เข้าไปในนม
อืม
เห็นนม
เอ้า
คือชอบอะไรอย่างเงี้ยใส่กัน
จะอ้วก
หรือบางทีหอมนั่งชักโครกอยู่อะ
เออ
อยู่
คือ
อ่า
ชักโครก
เออไม่เคยคุยไม่เคยแบบอะไรกันดีๆอ่ะ
อืมไม่น่าเชื่อนะฮะคุณเจนนี่จะเป็นเป็นมามาสายนี้
เออ แล้วคุณคืออะไรถอดถึงขนาดคุณถอดกางเกงในเลยเหรอ
ตลอดเวลา
ถอดกางเกงในเหรอ
ก็วุ้นอ่ะ
ใครคือผู้โชคดี
วุ้นเส้นก็ชอบวุ้นชอบอย่างเงี้ยเด็กแบบ
เด็กวุ้นน่ะเรียบร้อยเนาะ
อ่ะ
ใช่
เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาเป็นคนเรียบร้อยใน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 มุมที่ออ่กมา
ใช
ไม่แต่ด้วยความที่พอเพื่อนอายเราก็ขำเขาเอ็นดู
ที่เราเห็น
คือชอบแกล้งวุ้นวุ้นเขาจะเรียบร้อยไงเขาไม่ใช่ส่งมาอย่างนี้มา
อืม
นี่ก็
เปิดอะไรให้
แต่นี้พอโชว์นมก็คือโชว์กลับ
ไม่ไม่เดี๋ยวคุณอย่าใช้ตรงนั้นสิคุณต้องมาส่องตรง
เอออยู่ตรงเข่าหัวนมอยู่ตรงเข่า
มา แล้วบางทีเออเข้าห้องน้ำอยู่โทรมาบอกพี่หอมไม่ได้อยากแบบดูตอนอึหรืออะไรอย่างนี้มา
อ่า เออเออ
คือโทรมาพูดเลยว่ามันน่ากลัวมาก
เออ
ไม่มั่นใจว่าควรจะรับดีไหมกับคำว่า
ลุ้นทุกครั้ง
คือถ้ามีคนอยู่รอบๆก็ไม่ควรรับอ่ะ
ว่า
เออ
วิดีโอคอลคือฉันไม่ให้ไม่ควรอยู่ใกล้ใครเลยอ่ะเพราะไม่รู้ว่ารับมา
ถ้าขึ้นต้นหอมปั๊บเฮ้ยต้องต้องเบี่ยงแล้ว
ต้องแอบเพราะว่าไม่รู้จะ
อ่า
X เบอร์ไหน
เออ
ฉันจะเห็นบนเห็นล่างเห็นขาคือต้องไม่ไม่มีอะไรที่มันปกติสักครั้งเลยอ่ะ
อืมถ้าเห็นต้นหอมปั๊บ ต้องซ่อน
ต้องซ่อนอืม
อืม หนักสุดเคยเห็นถึงขนาดไหน
ก็ไม่มีว่าหนักสุดแต่ก็คือมันเป็นกิจวัตรที่เรารู้สึกว่ามันเคยชิน
แกล้งกัน
แต่แค่ว่าลุ้นว่าวันนี้มันจะประมาณไหน
อื
อืมแต่ก็สนุกดีพอเห็นแบบต้นหอมวิดีโอ
ม อืม
มันจะได้หัวเราะอ่ะ
เออ มีแต่เรื่องบันเทิงแน่นอน
วันนี้นะขอต้อนรับคุณเปิ้ลภารดีนะฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เจอกี่ทีกี่ทีก็สวยสดใสซาบซ่า
อืม
คือดูไม่ใช่ส่งคุณแม่เอาจริง
เออ คือคนเราเนี่ยถ้าเกิดว่าหน้าตามันสดใส เวลาเราไปไหนมาไหนเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเรามั่นใจในตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อืม
หลายคนเขาก็บอกว่าเฮ้ยเราเป็นนักแสดงเวลาเราไปไหนมาไหนหรือออกรายการเนี่ยเราแต่งหน้าไง
อ่า
มันก็เลยแบบดูสวยดูดี
อืมดูดี ครับ
เอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวล้างหน้าโชว์กลางรายการนี้ไปเลย
เฮ้ย
ให้เห็นผิวสด
เดี๋ยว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 
ขนาดนั้นเลยเหรอ
สด มันมั่นใจในผิวหน้าของตัวเองไงนี่เดี๋ยวจะให้ดูดูผิวแบบตอนนี้นะคะ
อืม อ่าโอ้โหเนียนเนียนมากรูขุมขนแบบ
อ่า
เออลูกคนกระชับ
ค่ะ
เล็กมาก
มาก
และจะบอกว่าเมื่อก่อนนะคือไม่ได้ผิวแบบนี้เคล็ดลับที่ทำให้เปิ้ลกลับมามีผิวที่ดูดีได้แบบนี้เนี่ยนะคะก็คือเซรั่มไตรจีน่ากระปุกแดงกระปุกนี้นะคะตัวนี้เขาเก่งในเรื่องของริ้วรอยและความชุ่มชื้น
ครับ อืม
ริ้วรอยอะไรบ้างไอ้พวกหว่างคิ้วจีบปากบนร่องน้ำหมากแล้วก็ริ้วรอยที่เป็นแนวนอนก็คือขีดหน้าผากตีนกาทั้งหลายเหล่านี้นะคะจะแลดูเบาบางและจางลงภายใน
ครับ
สิบสี่ วันยังมีเหล่าบรรดาพรีเซนเตอร์ที่กล้ายืนยันกันอย่างเหนียวแน่นเลยว่าเซรั่มไตรจีน่าเนี่ยเขาดีจริงๆและต่อให้เปิ้ลเนี่ยพูดยังไงแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่ลองด้วยตัวเองนะคะจะไม่มีทางรู้เลยว่าเซรั่มไตรจีน่าเนี่ยเขาเป็นเซรั่มของคนไทยที่ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะ
ครับ
อ่ะแล้ววันนี้ของแถมนะเคยขาดสต็อกเป็นแบบนานมากแล้วเปิ้ลเอามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะขอแค่อย่างเดียวค่ะแค่คุณนะคะโทรมาจองสิทธิ์ของคุณให้ทันที่เบอร์หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หรือที่ ไลน์ แอดนะคะ ทราจีน่าแบนวันนี้เปิ้ลมีสิทธิพิเศษมอบให้ สองร้อย สายแบบนี้ค่ะ เซรั่มทราจีน่าสองกระปุกใหญ่ ไม่พอ สอง พกพาเอาไปอีก
ครับ
แล้วก็ตัวนี้ค่ะไฮยาบูสเตอร์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ทุกคนเรียกร้องนะคะ ห้า ชิ้นนี้ปกติหมื่นกว่าบาท แต่วันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นใช้ไปยาวๆ สามถึงสี่ เดือน เช้า สิบห้า บาท เย็น สิบห้า บาท จัดส่งฟรี รูดบัตรก็ได้ เก็บเงินปลายทางก็ได้ แล้วจะบอกว่าไอตัวไฮยาบูสเตอร์ตัวนี้เนี่ยนะ ใช้ลงก่อนไอตัวเซรั่มตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าความชุ่มชื่นเนี่ยคือคูณ สอง เข้ามาสต็อกไม่เยอะ ถ้ามัวแต่ลังเลเนี่ยคือหมดแน่นอนนะคะ
ครับ
รีบโทรมาเลยค่ะที่เบอร์ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอดนะคะทราจีน่าแบรนด์ทั้งหมดนี้ ห้า ชิ้นคุณจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และจะบอกว่าอีกคนหนึ่งก็คือพี่ปุ๋ยนิทัศน์ ล้างหน้าก็จริงใช้ก็จริง ถ้าของเขาไม่ดีจริงๆนะ ตอนนี้เขาอายุ หกสิบ คือหน้าเขาคงพังไปแล้วนึกออกไหมคะน่ะพี่หอยพี่หอม
ครับ อะไร
ค่ะ
เขาบอกว่าตอนนี้เหลือ ยี่สิบ สายสุดท้ายแล้ว
วายรีบ
อุ้ยต้อง
นะคะ
รีบโทรรีบโทร
รีบแล้วค่ะ
รีบโทรมาเลยนะที่เบอร์
จ้า
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ สองกระปุกใหญ่ สองพกพาและอีกหนึ่งไฮยาบูสเตอร์ คุณจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นจากหมื่นกว่าบาท คุ้มมากๆ เปิดใจค่ะ และโทรมาที่เบอร์ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ
ผิวยิ่งชุ่มชื้นจะทำให้เราดูอ่อนเยาว์นะคะแล้ววันนี้ต้องขอบคุณเปิ้ลมากๆที่เอาโปรดีๆมาฝากรายการหอมกับหอย
ครับ
Show นะขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
กันซีนฮะ
คุณชอบกันซีนคนอื่นเวลาลงคอนเทนต์
อะไรอ่ะ นี่
นี่เรื่องเขาจะจำไม่ก็ได้แต่พอปุ๊บตาเขาวาวทันทีเลย
ใช่หรือ ไม่ใช่แต่คำถามมันอะ
เออ
มันเหมือนไม่ได้ด่ามันอะมันเหมือนด่าหอมอะใช่
ใช่
คือคำถามแบบไม่ได้มันที่กันซีนไง
เออเออ
มาคือเวลาทุกครั้งที่คุยกันน่ะก็จะแบบเจน จะลงวันไหน
อืม
วาเลนไทน์ลงวันไหนพูดมา
เจนก็บอกวาเลนไทน์ก็ลงสิบสี่ดิ
เออ
ถ้างั้นลงสิบสามเจนบอกทำไมอ่ะ
โอเค
เออ
แล้วลงแล้วส่งมาให้ดูก่อนนี่ต้องส่งให้ approve ด้วยนะ
อ๋อเดี๋ยวเพราะอะไรต้องให้แอปพูดก่อน
คือ
คอนเทนต์มันแรงไงอ๋อ
แรงเบอร์ไหนยังไงเดี๋ยวคนไม่ดูฉันเดี๋ยวคนไม่กดอะไรบอก
เดี๋ยวคนไม่กดไลค์
พี่หอมอย่าคิดมากก็แค่ไม่มีเสื้อผ้าหรืออะไรก็ว่าไป
อืม เออ
โทรดักเลย
อ่า
วันไหนอะลงวันไหนเจ๊บอกทำไมกลัวคนไม่กดไลค์กลัวคนไม่ดูกลัวฟีดไม่ขึ้นกลัวเลื่อนผ่าน
เออ
ไม่
เออ
พี่หอม
ได้
เออ
กลัวเปลืองเงินมากกว่าเชื่อป่ะจ่ายค่าคอนเทนต์ไปแล้วไง
อ่า
จ่ายแล้วไงค่าตัวในบ่งในแบบมาถ่ายแบบด้วยกัน
อืม อืม
อืม
จูบกันแล้วอะไรก็แล้วคอมกันแล้วอย่างเงี้ยก็ยังกลัวอีก
อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ดูชมกัน
แล้วเวลาลงเนี่ยลงฉ่ำเลยนะไม่ได้รูปเดียวนะ
อืม อืม อืม
ตึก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 อื้อพี่หอม
ต้องลงแต่ตึกตึกตึกจะต้องเสร็จก่อนเจนนี่จะขึ้น
ใช่คือแบบ
โอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่คบไม่ได้เอาตรงนะไอ้นี่คบไม่ได้นะ
ขั้นนั้นเลยอ่ะก็เลยงงว่าคำถามเมื่อกี้คือเจนหรือพี่หอมคำว่ากันซีน
ใช่พอถามปุ๊บไม่
การชิน
อืม
ได้ด่ามันนะรู้สึกเจ็บเจ็บตรงนี้
เออ เออ
แล้วก็มีการจะไปถ่ายวันไหนอีกจะไหนๆไป
เออ
อ๋อ
แล้วอ่ะขอสักรูปนึง
เออมีมีมีเขาไปแทรกด้วย
มี
ไม่เพราะอะไร
จะหารจะหารครึ่ง
หันหัน production
เออไหนๆก็ไหนๆละ
จ่ายเองคนเดียวไม่ไหว
เออ
เออ
ไหนๆมีแล้วอ่ะเออ
เออ
ไหนๆตากล้องก็คนเดียวกันช่างแต่งหน้าก็คนเดียวกันอะ
จังหวะ จังหวะที่เขาลองเปลี่ยนเสื้อผ้า
เดี๋ยวกูหาร อืม
สักรูปได้ไหมเอารูปเดียวพออย่างเงี้ย
อืม
มันมีตังไง
โอ้ย คบไม่ได้ คบไม่ได้จริงๆไม่ได้เราเด่นสู้เขาไม่ได้เราใช้วิธีนี้
ไม่ได้เลย
เราจะอาศัยตลกไปแบบเออเดี๋ยว
เออ
อืม
เป็นตลกแล้วกัน
เอ
เอออะไรอย่างนี้
เออเจงก็สวยไปอะไรเงี้ยแต่ขอรูปนึงอะไรเงี้ย
อ อื ม อืม
อืม
ธีมหน้าคิดยังมีในใจยัง
จริงๆตอนสงกรานต์นะมีแต่ไม่ว่าง
เออสงกรานต์ที่บอกจะถ่ายอ่ะ
ไม่ว่าง
ตอนแรกถ้าถ้าเป็นสงกรานต์คุณจะสักถ่ายแบบไหนฮะโทษที
อยู่ในตู้ปลา
อยู่นี่
แล้วหอมขอเลยว่าตู้ปลาอย่างนี้ป่ะขอหน้าตรงนี้นิดนึง
อ่ะ
ใช่
ขอแล้วขอจริง
ตอนแรกตอนแรกจะมาแจม
พอแล้ว อ๋อ
ๆขอจริงๆเพราะว่า ไม่มีตังค์จ้างช่างกองเขา
โอ้โหช่างกล้องเขาสวยอะดิ
ใช่เขาโอ้โหงานดีมาก
อืม
แต่เงินเราน้อยอ่ะไม่รวยแบบเขาอ่ะแล้วก็ไหนๆจ้างแล้วขอตรงมุมตู้นิดนึง
อืม อ๋อ ให้เขาหน่อยให้เขาหน่อย
อืมเดี๋ยวงานหน้ามา
นะครับผม อ่าอ่าไม่ว่าง
เออเนี่ยน่าจะเห็นหอม
อืม
พระเอกก่อนที่จะมากอด
บอกให้ไปแปรงฟัน
แปรงฟันก่อนด้วย หลักฐาน
ใครที่โดนไล่ให้ไปแปรงฟันบ้าง
ก็หลายคนอยู่
อืม
แปรงฟันยัง อย่าต้องหอมกันนะ แต่ว่าเราก็จะแปรงให้
และเราแปรงไหม
เราก็แปรงเราก็แปรงให้ดูเลยว่าเราแปรงแล้วนะเดี๋ยวเขาจะแบบ
อ่าโชว์ก่อนเลยเราทำแล้ว
ใช่เพราะเดี๋ยวเขาประหม่าไงว่าแบบอ้าวทำไมแบบพี่เจนแบบให้ไปแปรงเราก็แปรงเลยแปรงให้เห็นอย่างนี้อืม
เออ แปรงให้เห็นเลยอืมไม่งั้นเดี๋ยวเขาเขินนะแบบแปรงฟันหรือยังเอ๊ะเอ๊ะปากเราเหม็นเปล่า
ใช่แบบเอ๊ะแล้วพี่แปรงหรือยังหรืออะไรเงี้ยก็ไม่
อืม
เออ
ได้
อืม
มันทำให้เรารู้สึกว่าเราคุยกับเขาว่าเรารักเขาอะ
อืม
มันเข้าใจกัน
ใช่มันแบบปากหอมอย่างเงี้ยเออ
อืมเข้าใจกัน
สมมติคุยคุยปั๊บแม่คุยตอบตอบโต้กันดีๆเป็นโอ้แม่มีปลาอินทรีด้วยหรืออะไร
โอ้โห inner ออกเลยนะตารักไม่ไหวเลยนะ
เอาวันนั้นกับข้าวเป็นพริกกะปิมา
เอ อมีไหมแบบไปคือ
แต่ตาต้องรักกันอะต้องรักกันแล้วอะ
เจนก็จะสะกิดพี่ผู้ช่วยพี่พี่หมอว่าหน่อยให้ให้เขาแปรงนิดนึงได้ไหมอะไรเงี้ยเจนก็จะไม่พูดกับเขาตรงๆ
อืม อ่ามีวิธี
พูดเขาตรงๆอ่ะดูถนอมน้ำใจกว่าให้คนอื่นไม่พูด
นิดนึงไม่กล้าไม่ได้ ไม่ได้เพราะแบบนึกออกมาบางทีแบบหน้าเจนอย่างเงี้ยเดี๋ยวเกิดพูดแล้วเขาอายอ่ะเข้าฉากกับเจนไม่ได้เลยนะ
เออ แต่
ก็เป็นบุคคลที่สามเขาอายเอาอีกอะถ้าพูดกันอย่างเงี้ยเขารู้แค่สองคน
เออ
แกบอกผู้ช่วยอีผู้ช่วยอาวอบอกพระเอกไป
ไม่ไม่ไม่เขาก็จะไปสะกิดกันแบบผู้ชายผู้ชายอย่างเงี้ย
เออ อ๋อ คนบ้าอะไรครับเออ
ให้พระเอกไป
คุณ
เอ
แปรงฟันก่อนนะคะเพราะ
พระเอกครับไปแปรงฟันด้วย
อ
ว่าตอนนี้กลิ่นปลาทูกับน้ำพริกมาแล้ว
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้โหเอารองเท้าเพี้ยงหน้าดีกว่า
เพราะว่าคนดูชอบสงสัยว่าเวลาที่เขาพูดใกล้กันอ่ะเขาเหม็นปากกันไหม
เออเออ
คือ ถึงตอนนั้นเราไม่ได้คิด
อืมมันเป็นเรื่องการแสดง
เพราะว่าด้วย
ด้วย
ด้วยด้วยความที่แบบไดล็อกแล้วทุกอย่างมันแบบคือเรากำลังสมาธิอยู่แล้ว
อืม อืม
อย่างหนึ่งคือลุ้น ว่าจะมีใครลืม dialogue ไหม
อืม
ถ้าลืมทุกอย่างคือเริ่มใหม่หมดเลย
อืม
อืม
นะถ้ามีสิ่งนี้มาขวางกั้นอีกก็
ใช่มันก็
จะลำบาก
มันจะเป็นอุปสรรคมาก แต่ว่าโดยส่วนใหญ่นะคะ มันจะกลั้นหายใจ
อ่า
เพราะว่าเวลาการพูดเข้าฉากอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยได้เราไม่ค่อยได้หายใจเต็มปอดจริงๆนะคะพี่
อ่า
อืม
พี่หอยพี่หอยเป็นไหม
ผมไม่ค่อยได้เล่นละครอืม
พี่หอยเขาเขาไม่ค่อยได้เล่นละคร
การเล่นหนังก็เป็นนะ
ไม่ได้เล่นหนังไม่มีใครจ้างอยู่แล้ว
มันเหมือนแบบ
พี่หอยในเรื่องคุยกับหมาเหรอวะ
คุย ใช่
เป็นไร
คุยกิ้งก่าอะไรอย่างเงี้ย
คือแบบ มันด้วยสมาธิทุกอย่างอ่ะการหายใจเราจะสั้นลง
อ่า
แล้ววิธีการพูดมันจะไม่เหมือนกับธรรมชาติที่เราคุยกันแบบปกืติอย่างเงี้ยทุกอย่างมันจะสั้นไปหมดเลยเพราะฉะนั้น
อ ม
เราแทบจะแบบกลั้นอ่ะ
อืม
อืม
ก็กันได้อยู่อ่ะ
ครับ
กลั้นได้อยู่
นี่เราคุยเรื่องมากินปากอะนะเออไปเรื่องอื่นต่อค่ะ
แต่ถ้าคุณ
ค่ะ
ไปเข้าห้องน้ำอย่าลืมใช้วิธี
ไม่ค่ะ
ได้เอาเข็มขัดไปด้วยเอาเข็มขัดไปด้วย
นั่งได้ นั่งได้ เออ
กระชากกระชาก
ข้อต่อไป
พร้อมตบฮะ
เออตอนนั้นเล่นละครกับพี่ธัญญา แล้วพี่ธัญญาตบจริง
แรงเงาเหรอ
อืม
คุณธัญญา
ใช่ซ้อมซ้อมก็อีกแบบ
ตบจริง
อืม
พี่ธัญญาก็ซ้อมเบาๆก็รู้ว่าจะโดนตบแต่ไม่คิดจะโดนตบโดนปลายเล็บจริง
รู้ รู้ตัวไหมว่าจะต้องโดนตบจริง อืม
อืม
ๆเราก็ แต่ด้วยแต่ด้วยความบทยาวพี่หอยเราก็ต้อง
สะดุ้ง อืม ตาแข็งใส่ตาแข็งใส่เลย
ต้องไปต่อไม่งั้นโดนอีกแน่
ต้องไปต่อ อืม
เออ
อืมแล้วเจนก็จำไว้เลย สงสัยมันต้องตบจริงว่ะเดี๋ยวคราวหน้าเจอกันพี่ว่า
เออ อืม เขาเรียกว่าเครียดแค้นเขาเรียกเครียดแค้น
เอาเล่นละครอ่ะเล่นละครมาจังหวะการตบอ่ะเขาจะคุยกันก่อนไหมว่าจะตบจริงหรือตบหลอก
ไม่ จะพูดว่า อาจจะมีวิธีการพูดบอกว่าถ้าโดนจริงๆอ่ะขอโทษด้วยนะคะแปลว่าโดนแน่
อ๋อ
<laughs> ให้จำไว้เลยว่าคำนี้
อันนี้ประสบการณ์ของคุณแล้วว่าถ้าสมมติพูดพูดดักไว้อย่างนี้ต้องโดน
อ๋อ
โดนแน่เจนก็จะใช้อย่างเงี้ยกับพระเอก
อืม
เนี่ยถ้าพี่อ่ะแบบทำอะไรแล้วแบบมันแบบโดนจริงหรืออะไรพี่ขอโทษนะน้องอะไรเงี้ยรับ
อืม
อ่า
พี่ดีๆนะจำบทได้ใช่ไหม
อืม อืม
เออ
อย่าลืมนะว่าต้องเล่นอะไรออกไปอย่าอึ้งนะเดี๋ยวต้องเล่นใหม่นะ
อ่า อ่า
เออ
ห้าสี่สามสองปุ๊บ แบบอะไรอย่างเงี้ยตลอด
ไอคนนั้นไม่รู้
ไม่รู้เด็กใหม่อ่ะ
เด็กใหม่ก็ตบ
พวกเล่น
ไม่แต่คือบางทีอ่ะการที่เราแบบ คือเหมือนแบบ action กับ reaction ถ้าถ้ามันจริงอ่ะ
อืม
อืม
เขาจะรับ feeling จริงๆ
อืมไม่อย่างนั้นเขาอาจจะรู้ตัวก่อนแบบเกรงไปก่อนเจ็บไป
ไม่เขาจะคิด
ใช่
ก่อน
คิดไปก่อนเออเล่นเล่นก่อนที่มันจะ
คิดไปก่อน อืม
แล้วบางทีก็พูดบางทีก็ไม่พูด
เกิดจริงๆ
อืม
อย่างมีอยู่ฉากหนึ่งแบบ ตอนนั้นเล่นเพลิงบุญกับพี่ป้องณวัฒน์
ครับ
แล้วเจนแบบเป็นใจเริงที่แบบว่าเหมือนอาละวาดอยู่ในบ้านอะไรเงี้ยแล้ว เหมือนพี่พี่เติมบอกแค่ว่าแจกันมันจะต้องเจนต้องโยนไปทางนี้หรืออะไรประมาณนี้แล้วแบบตอนนั้นเหมือนด้วยความที่โกรธแล้วก็ คุมตัวเองไม่ได้คุมตัวเองในในในความเป็นใจเริงไม่ได้
อืม อืม
ก็แบบ เออไม่รู้เอาพลังมาจากไหนพี่เติมบอกแค่นี้พออะไรเงี้ยแต่เจนสามารถหมุนสามร้อยหกสิบองศาโดยที่เหมือนพี่ป้องจริงๆพี่ป้องแค่แบบเฮ้ยหยุดสิเลิงหยุดแค่เนี้ย
อืม อืม
พี่ป้องต้องอุ้มเจนนี่แบบเหมือนอุ้มออกมาแล้ววิ่งออกไปอ่ะไม่อย่างนั้นก็คือเอาเจนนี่ไม่อยู่
ไม่ แรงแรงเราไปขนาดนั้น ความรู้สึกเราไปขนาดนั้นแล้ว
ซึ่งตอนนั้นเจนก็ไม่คิดว่าเจนจะไปเบอร์นั้น
อืม
แบบสมมติเจนสามารถพี่พี่เติมบอกเอาแค่โยนแค่นี้พอก็สามารถคว่ำโต๊ะทั้งโต๊ะได้เลยที่มีของอยู่เต็มโต๊ะแล้วคว่ำโต๊ะลงสระว่ายน้ำไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
ใช่อ่ะ
คุณเคยเล่นแรงเงาอินจนคุณอยากตายเลยเหรอ
ต้อง <coughs> จุดธูปเลยอะว่าอยากฆ่าตัวตายนะ
อืม เหรอ
คือ
ตอนนั้นคือมุนิน
มุตา
มุตาที่ที่ที่ดีๆ
ที่ต้องฆ่าตัวตาย
มุตาต้องฆ่าตัวตายอ่ะ
เพราะว่าด้วยความที่แบบเหมือนกับรู้เฉลยหมดทุกอย่างแล้วแล้วก็จะผูกคอตาย
อืม
แล้วแบบเวลาพี่เติมเขาด้วยความที่พอมันเป็นละครรีเมค
อืม
พี่เติมใส่ detail หรือใส่อะไรเข้าไปเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะบวกกับสมัยณขณะนี้มันมันก็จะเป็นอีก
อืม อ่ะ
feeling หนึ่ง
ครับ
เอ่อบวกกับ location ด้วยบวกกับความขลัง
อืม
ของตัวละครเหมือนเหมือนสองคนนี้เขาก็มีชีวิตจริงๆ
อืม
เหมือนมันเป็นเรื่องราวของคนจริงๆแล้วพี่เติมเขาก็จะเล่าให้เจนฟังอะไรเงี้ยแล้วเจนก็แบบเวลาเหมือนตอนนั้นพี่เติมเวลากำกับเจนเจนจะแบบไปสุดซะจนแบบเหมือนคุมตัวเองไม่อยู่อะไรเงี้ยค่ะแล้ว
อืมมันเข้าไปมันเข้าไปลึกมาก
ใช่แล้วแบบเหมือนเอาไม่ออกกลับบ้านก็เป็นแบบเหมือนมองหมามี
อืม
จะจะตาขวางทำไม
แล้ว แล้วแม่จะแม่แม่แม่ยังไงอะแล้วแม่
แต่จริงๆถ้าเวลาเรียนการแสดงอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
เออถามเลย
อ๋อขอโทษขอโทษ
เออเออเออ
กำลังแบบนึกบทอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
คือเวลาเรียนการแสดงเขาต้องให้เอาตัวละครออกด้วยนะเด็กสมัยนี้ที่เรียนอ่ะ
เออ เออ
เขาจะแบบว่าเรียนเอาเข้าแล้วต้องพอเสร็จแล้วต้องเรียนเอาออก
อืม ออกตรงนั้นเลย
ออกตัวละครนี้ต้องออก
อืม
เออหอมก็เคยเรียนเข้าไม่เคยเรียนออก
อืม
วิ
ตอนเข้าไม่
อืม
คุณ
ได้เรียนไม่ได้ตั้งใจเรียน
เออคุณไม่อยากให้ออกอะสิ <laughs> คุณอยากให้เข้าไป
อืม
มีแต่ผีเข้า
เนี่ยมันเป็นซะอย่างเงี้ยอืม
หรือยังไงคุณถึงขนาดอยากฆ่าตัวตายเลยตอนนั้นมันคือยังไงดีฟเหรอ
คือ deep มันอินแล้วเวลาพี่เติมกำกับอะค่ะแกจะกำกับแบบ
ดิ่ง
deep มาก
อืม
มันเป็นความแบบ dark ของตัวละคร
อืม
ที่แกเป็นคนพาให้เจนแกเป็นคนแรกในชีวิตเลยนะ
อืม
ที่พาให้เจนแบบไปถึงความ dark ของตัวละครนั้นได้ในจุดที่แบบเจนไม่เคยคิดมาก่อน
อืม
จนทำให้เจนรู้สึกว่าแบบ เจนไม่ได้อยากอยู่เลยอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้คิดว่าเราเป็นเราอะเราคิดว่าเราแบบเป็นเขามากๆแล้วก็ก็ไม่รู้จะออกยังไงจนจนแบบ อ๋อเหรอจบแล้วเหรอกลับบ้านนอนก็คือตอนนั้นมันคือรู้แต่ว่าเหนื่อยแล้วก็กลับบ้านแล้วก็นอน
อืม
อ๋อเจนรู้ละว่าออกยังไงสวดมนต์
อืม
เจนเริ่มสวดมนต์
มันดีฟ มันดีฟขนาดนั้น
มันดีฟขนาดนั้นพี่หอยเพราะว่ามันเหมือนกับเจนน่ะเข้าวงการมาตั้งแต่เด็ก
อืม
แล้วพอเราเข้าตั้งแต่เด็กเนี่ย เราไม่ได้มีชีวิตที่เหมือนเด็กคนอื่นที่ใช่เราไม่มี
ไปเจอสังคม
อืม
สังคมไม่ได้มีเพื่อนเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับตอนนั้นเองเราเองก็ไม่ได้รู้ว่าตัวตนเราอะคือใคร
อืม อืม อืม
รู้แต่ว่าพอเราเล่นละครเราเป็นคนนี้
อืม
เล่นพอจบเลิกเรียน
อืม
แล้วก็ไปกองกองถ่ายไม่ได้มีชีวิตกับเพื่อนอะ
อืม อืม
อ่ะวันนี้ฉันก็ต้องเป็นตัวนี้แล้วถ่ายละครเจ็ดวันเจ็ดวันสองเรื่อง
อืม อืม
วันนี้ฉันเป็นอีกวันอ่ะเราเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณเป็นไงอะ
เจนนี่ไปไหนเจนนี่ไปไหน
ใช่ คือแล้วเจนนี่แล้วเขาเป็นคนยังไงหรออะไรเงี้ยจนจนมันงงไปหมดแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมใช้วิธีคือสวด
อืม
สวดมนต์
มนต์
อืม
จริงๆมันทำให้เราแบบอ๋อโอเคแบบมันมันมันมีบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าโอเคเราปล่อยเขาได้อะไรเงี้ยอืม
การเรียนออกจริงๆก็คือพอเสร็จจากบทเครียดๆอ่ะเขาให้หัวเราะไปหาใครก็ได้ที่ทำให้เราหัวเราะ
พี่หอมมันเป็นไปไม่ได้หรอกจะหัวเราะกับใครอะเดี๋ยว
ไม่รู้อ่ะ
เออเดินไปรปภหัวเราะ
เขาหาว่าเราบ้า
ไม่ใช่หมายถึงว่าอาจจะต้องไปหาเพื่อนที่แบบแบ่งเบาแบ่งเบาพวกเบาสมองหรืออะไรอย่างนี้
สนิท อ๋อ เออ
แล้วใครเขาจะพร้อมอยู่ให้เราทุกวัน
อ่ะเออนั่นแหละ
ใช่ป่ะ
คือเราก็ไม่ได้เราก็เคยเรียนเข้าแต่เราไม่เคยเรียนออกเหมือนกัน
นี่ไงก็ต้องสวดมนต์
อืม อืม
อืม
อืม
เมื่อวานถ้าออกมาได้จริงก็ไปหาเขา
อ๋อบ่อยค่ะ
เหรอเขามาอย่างนั้น
อืม
เคย
เลยเหรอ
เขาคือคนแรก
เคยติดตัวละครมาเหมือนกันอย่างเงี้
อืม
เหรอ
ยคือมันต้องเรียนออกอะแต่เราไม่ได้เรียนตอนนั้นอะ
อืม อืมอืมแล้วคุณออกจากบทในการจูบปากกับคุณบอยพิษณุยังไงฮะ
ก็มอง
ตอนที่ผมหลุดออกมาจากห้องน้ำ
ออกมาจากห้อง
อ๋อออกได้เพราะอย่างนี้
เออ
เจนนี่ใช้วิธีคะ
จะว่าเดินเหยียบ
อืม
จริงไหมที่จะลาออกจากวงการแล้วตอนนี้บอกปัดผู้จัดไปแล้วทุกเรื่อง
ไม่ลาสิ
เออแล้วทำไมเราช่วงนี้เราไม่เล่นละครเพราะ
อยากเล่นแต่ว่าคืออยากเล่นและอยากโชว์ฝีมือด้วย
อืม
ชอบโชว์
อืม
บทไหนเอาบทไหนที่เจนนี่อยากเล่น
อ่า
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่หอมคือเราก็เล่นมาทุกบทแล้วแต่ว่า
อืม
คือ พอมันเป็นยี่ห้อเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณอ่ะคนมันก็จะคาดหวัง
อืม
จริงเราเป็นแฟนละครเจนนี่ทุกเรื่องแล้วเจนนี่รับทุกเรื่องสนุกทุกเรื่อง
อืม
คือนิดนึงอ่ะแบบมันมาเบาๆไม่ได้อ่ะ
อืม อืมจะมาแบบกุ๊กกิ๊ก
เออ
มันนิดนึงอ่ะแล้วก็จะมาล้นก็ไม่ได้อีกมันต้องให้มันพอดีพอดีแล้วก็ในพอดีที่แบบใช้
อืม
inner หรืออะไรเงี้ยด้วยด้วยด้วยวัยแล้วก็
อืม
เหมือนกับก็จะใช้งานเจนแล้วอ่ะก็ต้องใช้ให้มันคุ้มนิดนึงเราก็รออยู่
อืม อืม
ฝากผลงานหน่อยเรามีทำอะไรอยู่บ้างช่วงเนี้ย
อ๋ออาจจะด้วยความที่วันนี้เจนนี่มีธุรกิจของตัวเองด้วย
เออ
ครับ
เราก็เลยรู้สึกว่าเราสนุก
อืม
สนุกกับการที่ทำอะไรที่เรารักจริงๆอย่างวันนี้เจนทำคอลลาเจนเจมิล่าและอะไรที่มันเกี่ยวกับความแบบความสวยความงามเราจะแบบว่าเป็นคนที่แบบ ชอบไปค้นชอบไปหาของที่มันดีแล้วเอามาทำเองแล้วพอมันดีจริงๆแล้วคนอื่นคนรอบข้างเห็นผลนี่คือแบบมันใช่อ่ะมันใช่อ่ะ
เออตามได้คือเจนนี่เป็นคนที่ดูแลตัวเองอยู่แล้ว
ค่ะ
ฉะนั้นสิ่งที่เขาทำอ่ะเขาเลือกแล้ว อี พี หน้าหอมจะไปหลอกใครมาอีก
<laughs> หลอกว่าเป็น YouTube อีกหรือเปล่า
ตามได้
เดี๋ยวเข้ามาก็ต้องคิดเหมือนกันโหทำไม production ใหญ่ขนาดนี้วะ
จริงๆก็น่าจะเป็นเรื่องของสามีเป๊ะเรื่องการวางแผนชีวิตในแต่ละวัน เช่นแบบว่าเลิกห้าโมงเย็นเดี๋ยวนัดเขากินข้าวกันตอนแบบทุ่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยสมมติเลิกบ่ายสามก็บอกเธอเธอถ้าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวเราไปดูหนังกันก่อนไหมเขาบอกไม่ได้
ครับ อ่า
เพราะว่าเขาไม่ได้วางแผนเอาไว้ก่อนว่าแอร์จะเลิกเร็วกว่าแล้วเขาไม่ได้เตรียมตัวมาเพื่อดูหนัง เอ้ยไอ้เฮ้ย
บ้านพี่อะไร
คุณเอามือจับ
คุณเห็นได้ไงอ่ะ
คุณเอามือจับ คุณขี้โกงอ่ะ
คุณไม่ใช่แขกคนแรกหรอกที่ด่ารายการ
เออ
เออ